อาบน้ำแล้วเตรียมจะกลับขอนแก่นแล้วค่ะ <laughs> ดูน้องเขาเล่นกัน
มือมานี่ มือมานี่ ขอหน่อย
อุ้ย ขนมยาย
ของพลอยอ่ะ นี่แน่ อันนี้แย่งของหนูพลอยทำไม
<laughs>
อร่อย
อร่อย
อร่อยจังเลย
ข้าวซอย อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
อร่อยสุด
ๆ อะไรนี่อะไรอ่ะ
ไหนอะลูก
คืออะไรอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
นี่ไงอ่ะ
อ๋อ ที่ตักข้าว
นี่คืออะไรอ่ะ
ที่ตักข้าวค่ะ
นี่คือ
สวัสดีค่ะ
แต่ที่คืออะไรอ่ะ นี่คือแต่ที่คืออะไรอ่ะ
แดงเหรอ
แดง
แดง เอา ทำไมล่ะลูก เอาเทออก มดแดงเหรอลูก น้องเพชร วิ่งมา วิ่งมาหายาย
แต่พลอยไม่กินเลยค่ะ
พลอยไม่กินเลยค่ะ เอา พลอยไม่กินเลยค่ะ ออกยัง
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วอ่ะ
ออกไปแล้ว อาจารย์จะหนักกินกูเตอร์
ว่าอยากกินกูเตอร์
อ้าว
ไม่ ไม่ สลับกันเล่น สลับกันเล่นไป ไป มา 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 มานี่ มานี่ มา ไปเอากล้วย ไปเอากล้วยกัน ยายนางพาไปเอากล้วยกัน แม่น ตอนนี้มัน นางเจ้าเห็นบ่นี่ งานี่บ่เอาลงตั้งบักหลาย ไม่ เขาตัดแล้วไม่เอาลงไง ดูดิ ใช่ นู่นน่ะตั้งหลายงา ผุ่น ผุ่น หมู่นั่นแห้งหมด เจ้าเบิ่งผุ่น เสียดายบ่
เอา
ผุ่นน่ะ ผุ่นน่ะ ตัดแล้วบ่เอาลง
ดูงากันขึ้น
กำลังขาว รออีกสักครู่นะคะ มันอาจจะไม่เท่า มันยังไม่อร่อยเท่าไหร่ เนี่ยมันกำลัง อันนี้ตึงแล้วนี่งานี่นะ ตึงแล้วงานี่ แม่น สีน้ำตาล สีน้ำตาลแล้วมันกลายเป็นสีขาว นั่นดิ ง่าบักขามเอาไปอ้อยไฟวะนี่ <laughs> ก่อค่าไหม <laughs> เมื่อวานนี่ข่อยก็หดฮอดหัน นี่ก็บ่ได้หด โอ้ย ต้นผักขาไหม ต้นผักขาได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้น ปลูกใกล้กันโพดต้นนั้น ไปไหนลูก มา มา อันนี้ค่ะ จ้ะ นาง ไปไหน ต้นนี้หน่วยใหญ่ไง เพชร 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 มา เพชร ปล่อยมัน ไม่มาก็ช่าง มา มา ถ้ามันออกแล้วมันไม่เข้าหรอก ยังค่ะ จะกลับ วันนี้กำลังจะกลับแล้วค่ะ นี่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ กำลังจะกลับไปหาพ่อกับแม่ค่ะ พอดีมาเอากล้วยสุกคาเคีย ตัดจังหวะนี้นี่ ตัดออกนะ มันขึ้น เพี้ย โอ้ ใส่แหวนงามใช่ปะ โอ้โห มีดบ่
แหวนเพชรเนาะ
มีดต้น โอ้ย ไปแล้ว ถือแล้ว ดังไปแล้ว โอ๊ย
ยายเนี่ย
นี่ไงกับว่าเบิ่งหลานนั่นนี่
อะไรน้ำยาย ยายบ่เห็น
ไม่เอา ไม่เอา พอแล้ว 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 ต้องไปทางไหน ไปนำเฮาทางนั้น
ไปทางไหนอ่ะ
โอ้ เนี่ย
ใช่ มันไม่หมดแล้วเหรอ
โอ้ย แม่ นกกินหมดแล้ว
เห็นปะ
นกกินหมดแล้วค่ะ มันก็นึกว่ามันอยู่สูง มันตกลงตีนบ่เห็นไหม ตกลงตีนบ่เห็น
เห็นไหม ตัดออกซุ้มมันน่ะนี่
เออ แต่เสียดายแก
จังว่าหวีหนึ่ง
แต่หวานให้เนาะ
มีสี่หวีหนึ่ง
ผีเชื่อยายแตน
ตัดออกเลย กินได้ก็กิน อ่ะ เชื่อ อ่ะ แต่หวานดิ
ได้สองหน่วยอยู่
เออ โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย จะสุกจะแซ่บค่ะ เฮ็ดกินดีดีเลย
สุกปานดีเลย
บอกผู้ใดมาตัดกับเมื่อวานยังครบด้วยนางนี่
เพิ่นบ่เห็นติ
เพิ่นบ่มีผู้ใดเห็นล่ะ
แต่ข่อยก็บ่เห็น แต่ว่าหมดต้นไม้
<laughs>
แต่ว่าซอง ยายแตนตาดี
ไปนะ วานนี่ก็ดอกกล้วย อ้าว เป็นแต่ดอกนี่ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้ส่งต่อนะคะ เพราะมันเฮิมแล้วนี่
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่
โอ้ย ระวังเด็กกินน้ำ ไม่บอก
กินบ่ได้บ่ คนละเอ้ย กินบ่ได้บ่ เฮ็ดอะ ลูกสาวพ่อบอย เห็นน่ะ เห็นน่ะ โอ้ย หล่น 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 สกูตเตอร์ อย่าเอาลงมาลูก อย่าลงมา
เอาจะไปตรงนี้นู่นเอาไปตกต้นไม้ทับ
ไปตรงไหน เหรอ เอาไปสิ
เอาไปเสียค่าเลยแต่ไปโรงเรียน
เหรอ
เอามันก็คือจะไปโรงเรียน
เอามันก็คือ
จะไปโรงเรียน
เตอถึงตึงแล้วก็เตอถึงตึง เอา
บวกแล้ว
ยัง อ้วก ไปแล้ว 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 นาง เรียกมา เรียกมา เรียกกลับ
มาเข้าบ้าน
หนึ่ง สอง สาม สี่
เข้าบ้านค่ะ ห้า หก จะกลับขอนแก่นแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันดกไหมพี่น้อง เขาก็สะออน